ศาล ศาลอย่างอื่นด้วย จะทำให้บ้านเมืองปกครองแบบประชาธิปไตยได้ อย่าไปคอย ที่จะให้ ขอ นายกพระราชทาน เพราะขอนายกพระราชทานไม่ได้เป็นการปกครอง แบบประชาธิปไตย ข้าพเจ้ามีความเดือดร้อนมาก ที่ อะไรก็ ขอพระราชทานนายกพระราชทาน ซึ่งไม่ใช่การปกครองแบบประชาธิปไตย ถ้าไปอ้าง มาตราเจ็ดของรัฐธรรมนูญ เป็นการอ้างที่ผิด มันอ้างไม่ได้ มาตราเจ็ด มีสองบรรทัด ว่า อะไรที่ไม่ ไม่มีในรัฐธรรมนูญ ก็ให้ ปฏิบัติตามประเพณีหรือตามที่เคยทำมา ไม่มี เขาอยากจะได้นายกพระราชทานเป็นต้น จะขอนายกพระราชทาน ไม่ใช่เป็นเรื่องของ การปกครองแบบประชาธิปไตย เป็นการปกครองแบบ ขอโทษพูด แบบมั่ว คือแบบไม่ ไม่ ไม่มีเหตุผล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการทันสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงเช้าอย่างนี้นะครับกับผมวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณและในวันนี้ครับ พิธีกรรับเชิญของผมนะครับคืออาจารย์อัษฎางค์ ปาณิกบุตรครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับเรื่องราวของประชาธิปไตยในบ้านในเมืองเราเนี่ยนะครับขณะนี้มีความเข้าใจกัน
แตกต่าง
<laughs> มันแตกต่างกันมันเหมือนคนละมุมเลยมุมแดงมุมน้ำเงินเลยนะฮะที่ต้องห้ามหันกันว่าใครจะถูกใครจะผิด
ใช่
การการแพ้ชนะในระบบประชาธิปไตยโดยการเกณฑ์คนเข้ามาสนับสนุนแต่ละภาคแต่ละฝั่งเนี่ยมันเป็นการปกครองประชาธิปไตยแบบสมัยไหนครับอาจารย์
ไม่มี
มันไม่มี
ครับ
มันเป็นยังไงครับทุกวันนี้
ประชาธิปไตยมันมีวิถีชีวิต
ครับ
ซึ่งสำคัญมาก
ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือเคารพเหตุผลมากกว่า
ครับ
บุคคล
ครับต้องมีเหตุผล
อ่า
ครับ
อันที่สองประนีประนอม
ครับ
compromise
ครับ
อันที่สามนะครับ เชื่อฟังกติกาสังคมเคารพกติกาสังคม
ครับ
อันที่สี่ ส่วนรวมมาก่อน
ครับ
เป็น public spirit
ครับ
อันนี้เป็นหลักทั่วไปของโลก
ครับ
นะครับแล้วเราก็ยึดถือนะ
ครับ
เวลาผมสอนหนังสือก็อย่างนี้
ครับ
แล้วชี้ให้ ยกตัวอย่างว่าเด็กทั้งหลายที่อยู่ในรามคำแหงเนี่ย ต้องทำอย่างนี้นะ
ครับ
ถึงจะเป็นเพราะนั้นการต่อสู้เช่นพรรคการเมืองต่อสู้สาดน้ำเข้าหาการหรือด่าทอการหรือเล่นกติกไม่ถือกติกาผมก็เรียกมาว่า
ครับ
บอกเอ้ยไม่เคารพกติกาเลยเนี่ย
ครับ
อย่างเงี้ย
ท่านท่าน
คือสอนไปในตัว
อาจารย์ครับแล้วการขอกราบบังคมทูลขอพระราชทานบรมราชวินิจฉัยนะครับถ้าเกิดปัญหาทางตันจริงๆโดยที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านได้เสนอขึ้นมาเนี่ยแต่คุณสุเทพเทือกสุบรรณแกบอกว่านั่นเป็นการทำให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทนะครับคราวนี้นะครับเรามาฟังเสียงของคุณสุเทพกันดูว่าอันไหนระคายเคืองนะครับขอเชิญชมเลยครับ
ครับ
เราจะออกคำสั่งแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีของประชาชน แล้วเราจะได้เอารายชื่อเหล่านี้ ที่คิดได้เนี่ยครับว่าจะตั้งใครตั้งใคร ขึ้นไปกราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัว ลงพระปรมาภิไธยโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐบาลของประชาชน เท่มากกว่านั้น ลุงกำนัน ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะผู้ยึดอำนาจจะเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
อาจารย์ครับ อันไหนระคายเคืองครับเนี่ย
<laughs> อันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะ
ชัดเจนเลยนะฮะอันนี้ไม่ต้อง
ครับ ไม่รู้เขามีสติหรือเปล่า
ไม่มีสัมปชัญญะด้วย
ไม่ใช่ฮะหมายความว่าโดยหลักพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องมีสติมันทำให้เกิดปัญญา
ครับ
อย่างนี้ มันไม่มี
ไม่มีสติ
การไปกล่าวอ้างเนี่ย
ครับ
ยกตัวเองจะเป็นการเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่
ครับ
มันต้องมีวิธีวิธีการทั้งหลายอย่างนะครับ
ครับ
กว่าจะทรงพระอนุญาตให้กราบบังคมทูลได้เนี่ย
ครับ
เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่อยู่ใน ในกฎหมายใดๆ
ครับ
เป็นเหมือนประชาชนคนหนึ่ง
ครับ
ก็ต้องพิจารณาว่า เขามีเรื่องอะไร
ครับนี่การประกาศตัวเองว่าจะเป็นองค์รัฐาธิปัตย์จะเป็นหัวหน้าคณะผู้ยึดอำนาจ อันนี้นี่
เขาผิดมาตราหกสิบแปดแล้ว
มาตราหกสิบแปดแต่เป็นศาลรัฐธรรมนูญก็ยังเฉยๆอยู่
ไม่ไม่ไม่มีใครฟ้องมึง
ยังไม่มีใครยื่น
อาจจะเงิน
นะครับ ต้องต้องต้องมีใคร
ถึงยื่นไปเขาอาจจะก็อยากจะดูที่เขาจะตัดสินยังไง
อ๋อทีนี้ในคดีอาญาปกติ การขัดตรงอย่างนี้หรือว่าเป็นการบอกว่าประกาศจะยึดอำนาจรัฐเนี่ยถือว่าเป็นอะไรครับ
ผมว่ามันต้องดูว่าเกี่ยวข้องไหม
ครับ
นะครับอันนี้มันเรียกว่าเป็นกบฏไง
เป็นกบฏ
อ่า
เป็นกบฏนี่มีโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตแน่นอน
อุ้ยเยอะแยะเลยเยอะแยะครับ
ครับ
ขึ้นอยู่กับข้อหาและขึ้นอยู่กับหลักฐานพยานที่ศาลจะฟังแค่ไหน
ครับ นอกนอกเหนือจากเรื่องมาตรา เอ่อ องค์รัฐาธิปัตย์แล้วยังมีเรื่องราวของกลุ่มคนเก็บขยะอีก ซึ่งอันนี้มีทหารท่านหนึ่งเป็นอดีตนายแพทย์ที่นายแพทย์เหรียญทองเนี่ย
ครับ
ก็มาประกาศเลยจะตั้งกองทุนกลุ่มเก็บขยะ
ครับ
ใครหมิ่นพระบรมเดชานุภาพก็จะออกมาจัดการให้ถึงที่สุด อันนี้มันจะเป็น เรื่องอะไรอาจารย์มันจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านกับเมือง
ก็อาจจะอาจจะอยากจะแสดงความจงรักภักดีแต่ผิดทาง
ครับ เมื่อเมื่อเช้านี้ผมฟังรายการ อของคุณดนัยเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรื่องความจงรักภักดีนะมีพระ อาจารย์รูปหนึ่งนะครับท่านท่านเจ้าคุณวัดสุทัศน์นี่แหละท่านก็มาพูดถึงประเด็นนี้ บอกว่าอย่าอวดอ้างจงรักภักดี
ใช่
แต่จริงทุกคนก็จงรักภักดีทั้งนั้นเลยแต่ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งไปสงวนความจงรักภักดีไว้กับกลุ่มตัวเองมีการโพกผ้าสีต่างๆเช่นสีฟ้าบ้างสีเหลืองบ้างคราวนี้มาสีม่วงด้วย มันจะหมายความว่ายังไงครับ
ก็เป็นสัญลักษณ์ของเขาเขาคิดว่าดี
ครับ เขาคิดว่าดี
ครับแล้วก็แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจงรักภักดีหรือถ้ารักพระเจ้าอยู่หัวนะ
ครับ ครับ
คือทำดีพอละ
ครับ
อย่าไปเอาเปรียบชาวบ้านเขา
ครับ
นะครับ
ครับ
ทำงานในหน้าที่และความรับผิดชอบก็ถือว่ารักพระเจ้าอยู่หัวแล้ว
ครับ ครับการทำอย่างนั้นถือว่าเป็นการระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทไหมครับ
แบบไหนฮะ
ก็คือไปอ้างนู่นอ้างนี่
โดยทั่วไป
โดยไม่ได้รับพระบรมราชานุญาต
โดยทั่วไปเนี่ย
ครับ
สังคมไทยเนี่ยที่มักกล่าวอ้างว่า มีความเคารพเทิดทูนพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
แต่ในทางปฏิบัติตรงกันข้าม
ครับ
อันนี้น่ากลัวที่สุด
ครับมีคนบอกว่าอ้างไปเพื่อแสวงหาประโยชน์อย่าง
ก็มีเยอะ มีเยอะผมเชื่อว่าในจิตใจของคนเหล่านั้น
มีเยอะ
ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า พระเจ้าอยู่หัวเนี่ย เรามีมาเจ็ดร้อยปีแล้ว
ครับ
ตั้งแต่
สุโขทัย
สุโขทัย
หรืออาจจะก่อนหน้านั้นด้วยครับ
นะฮะแต่นี้เมื่อเรามา เอ่อเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย
ครับ
เอ่อจริงๆแล้วในรัฐธรรมนูญก่อนหน้านั้นก็คงจะ ไม่ได้เขียนไว้ ละเอียดกับ
ครับ
ภารกิจของพระเจ้าอยู่หัวเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แต่ตอนหลังเนี่ย ไม่รู้ทางรัฐธรรมนูญเกิดผู้ร่างคิดอะไรขึ้นมาตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์
ครับ
ก็เขียน ในลักษณะเทิดทูนนะครับ
ครับ
พระมหากษัตริย์ แต่ในทาง มองอีกด้านหนึ่งเนี่ย ก็คือเหมือน ดึงสถาบันไปร่วมการเมือง
อืม
ซึ่งอันเนี้ยจะทำไม่ถูกต้อง
มีคำกล่าวไว้ว่าดึงฟ้าต่ำ
มีไม่ได้ยินบ่อยๆ
ใช่ไหมฮะดึงฟ้าต่ำทำหินแตกแยกแผ่นดินพวกนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน จริงไหมครับ
ก็แน่นอนอยู่แล้วฮะคือโดยทั่วไปเนี่ย
ครับ
เอ่อเราเทิดทูนองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ต้องไม่ทำอะไรให้
ให้ระคายเคือง
ให้ระคายเคือง
ครับ อาจารย์ครับในกรณีการตั้งตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์ของคุณสุเทพ ที่ประกาศเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ถือว่าเป็นการกระทำที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพไหมครับ
มันขึ้นอยู่กับมุมมองแหละครับ
ครับ
ว่า อะไรที่ผมบอกว่าฮึกเหิมประกาศขนาดนี้อาจจะสติยังควบคุมไม่ได้ก็ได้
ครับ
ทำให้ปัญญามันไม่เกิด เพราะนั้นเนี่ยถ้ามีสติกว่านี้เนี่ย นะการแสดงความจงรักภักดีเนี่ยมีเยอะแยะเลยครับ
ครับ
มีเยอะแยะ แค่กลับไปนอนบ้านก็จงรักภักดีพระเจ้าอยู่แล้วไม่ได้สร้างความเดือดร้อนคนอื่นครับ
ครับก็คือกลับไปบ้านเฉยๆก็มาสู้คดีไปเป็นคดีกบฏก็ว่ากันไป
ก็แล้วแต่นั่นก็เรื่องของเขา
ครับ
คุณทำทำอะไรไว้กรรมมันก็ต้องมานะ
ครับอาจารย์ครับแล้วอย่างนี้เนี่ยสมมุติว่าอาจารย์บอกเขาไม่มีสติหรือเขาเสียสติหรือไงครับ
ไม่ทราบฮะแต่ว่าคิดว่าผมเอาในในมองในทางธรรมะไงครับ
ครับ
ว่า พระอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะแก่พรรษามากมากๆสมเด็จทุกพระองค์เนี่ย ในทางศาสนาเนี่ยก็จะสอนเราว่าให้มีสติ สมาธิ
ครับ
จะได้มีปัญญา คนมีปัญญาก็มักจะไม่ค่อยทำอะไรผิดนะ
ครับ
นะฮะอันนี้สำคัญ
ครับ ทีนี้การครับ
ถ้าเรายึดมั่นธรรมะอันนี้ ในทางปฏิบัติมันก็ไม่ได้เกิดข้อเสียหายกับตัวเรา
ครับนี่ในการที่ไปแอบอ้างแล้วก็ไปทำนู่นทำนี่อย่างเช่นบอกว่าจะสนองเองอะไรเองเนี่ย มันไม่เคยมีมาในประวัติศาสตร์แต่เขาประกาศว่าเขาเป็นผู้ยึดอำนาจหัวหน้าคณะผู้ยึดอำนาจ
ใช่ครับ
อันนี้จะพูดไปเองเรื่อยเปื่อยหรือว่าไม่ได้ตั้งใจพูดหรือว่าก่อนพาไปหรือเปล่าครับ
ไม่แน่ใจฮะต้องถามตัวเขาแต่ว่า เมื่อกี้เขาพูดออกมาแล้ว
ครับพูดบนเวที
ครับการเอ่อคือคนเราเนี่ยมันต้อง
ครับ
ระวังคำพูดนะ
ครับแล้วก้นบึ้งของ
พูดไปแล้วเนี่ยคำพูดเป็นนายเรา
ครับก้นบึ้งของหัวใจของเขา คิดอย่างนั้นอยู่แล้ว
ผมไม่แน่ใจเพราะเราไปเอาเอาใจใครไม่ได้แต่เท่าที่รู้จักเขามาเนี่ย
ครับ
ก็ ผมแปลกใจว่า คนไปนับหน้าถือตาเขาได้ยังไง
อาจารย์ครับในเชิงประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทย ที่จะมีการปลุกปั่นเอาสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองและทำให้เกิดความเสื่อมเสียเนี่ยนะครับ ทางการเมืองไทย เคยมีไหมครับ
มีอยู่บ่อยมากบ่อยมาก
มีครั้งไหนบ้างครับ
ผมจำไม่ได้ว่าแต่ว่า มีการเตือนกันบ่อยๆว่า
ครับ
เนี่ยก็เลยเกิดคำที่คุณถามผมเมื่อกี้อย่าดึงฟ้าต่ำ
ครับ หนึ่งฟ้าต่ำ
เพราะว่ามีคนแอบอ้าง
ครับ
บ่อยมาก
ครับ
นะครับซึ่งพระองค์ท่านไม่ได้ไม่ได้ทรงทราบ
ครับ
ก็มี
ครับ
เอ่อมีพระราชบัญญัติเมื่อกี้เนี่ย
มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
ในเรื่องมาตราเจ็ด
มาตราเจ็ด
อะไรต่ออะไรเนี่ย
ครับ
นะครับ คนก็น่าจะเข้าใจดีนะฮะว่ามีพระราชบัญญัติอันนี้สองครั้ง
ครับ
นะครับ
ครับพระราชดำรัสเกี่ยวกับ
เรื่องมาตราเจ็ด
มาตราเจ็ดเนี่ยสองครั้งสองคราวครั้งหนึ่งให้กับ
สองครั้งครับ
ผู้พิพากษาศาลปกครอง
ครับอีกครั้งก็ศาลฎีกา
อันนี้ ศาลฎีกาที่เข้าไปถวายสัตย์ปฏิญาณ
อ่า พูดกับประธานศาลฎีกา
ครับ
ใช้คำซึ่งน่ากลัวเลย ว่า เอ่อพระองค์ท่านเนี่ยตรัสชัดเจนว่าอย่ามั่ว
อย่ามั่วมา
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่พยายามจะใช้อย่างนี้ ก็น่าจะน่าจะหยุดได้แล้ว
น่าจะเข้าใจนะครับ
ครับ
น่าเข้าใจในรายละเอียดของพระราชดำรัสของพระองค์ถ้า เรารักพระองค์ท่านจริงเนี่ยไม่ควรไม่ควรทำให้มันเสื่อมเสีย
ครับ เพราะพระราชดำรัสของพระองค์ท่านเป็นสัจธรรมเสมอด้วย
เสมอฮะเสมอ
ครับ
เอ่อก็ลองใครศึกษาอ่านบ่อยๆจะเข้าใจ
ครับ
นะครับผมนี่อ่านตลอด
ครับในการกระทำของอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งแหละครับที่จะพยายามแอบอ้างสถาบันโดยการจะจัดตั้งกองทุนมาเพื่อ อาจารย์เคยได้ยินคำว่ากลุ่ม คนเก็บขยะไหมครับ
ไม่เคยเพิ่งได้ยินเนี่ย
คืออันนี้มาจากนายแพทย์เหรียญทองเนี่ยพลตรีนายแพทย์เหรียญทอง
โอ้
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการ
ไปถึงนายพลนะฮะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะอันเลื่องลือ
อ๋อ
ที่ตั้งอยู่ตรงแจ้งวัฒนะเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็ประกาศมาจะตั้งเขาตั้งกองทุนเรียบร้อยเพื่อจะเอาคนทั้งหลายทั้งปวงของเขาที่จะไปกำจัดกลุ่มคนที่ละเมิดสถาบันหมิ่นสถาบันด้วยตนเองเลย
เอาเลยครับ
อันนี้จะทำได้เลยครับตามกฎหมายใดๆนี่มีไหมครับ
มันผิดผิดกฎหมายไงถ้าไปทำร้ายเขาก็ผิดแล้ว
อ๋อมีมีมีการทำได้ไหมว่าให้รางวัลนำจับเลยอย่างนั้นอย่างนี้
ก็อันนี้ทำได้
ทำได้แล้วจับจัดการเองได้ไหมครับ
ไม่ได้
ทำไมล่ะครับ
ก็มีกฎหมายบ้านเมืองอยู่
นี่กฎหมายบ้านเมืองอยู่
ครับ
การทำ
มันต้องพิสูจน์ให้เหตุก่อน
แทนตำรวจ ครับ
ว่าสิ่งที่คนทำคนนั้นทำน่ะผิด
ครับ
กฎหมายหรือไม่
อืม
มีพยานหรือไม่แล้วก็เขาพูดที่ไหนอย่างไรโอ้ยมันมีพนักงานสอบสวนก็ต้องสอบ
ครับ ครับ ต้องให้ความยุติธรรม
ใช่ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีการ
แอบอ้าง
อยากจะจับใครจะแกล้งใครก็ยัดข้อหาเหมือนสมัยก่อนมีข้อหาคอมมิวนิสต์
ไปแกล้งใครได้ ครับ
ดำเนินการทันที
ครับ
นะอันนี้นี่จะเป็นการแอบอ้างเพื่อจะนำทางไปสู่ระบบศาลเตี้ยในประเทศไทยไหมครับ
คือจริงๆแล้วในประเทศไทยมันก็มีศาลเตี้ยอยู่ทั่วทุกแห่งทุกแห่งนะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าใครมีคนมีอิทธิพลมากหรือน้อย
ครับแล้วควรที่จะไปทำการอย่างนี้ ผิดกฎหมายไหมครับ
อ๋อผิดอยู่แล้วฮะแต่ว่าขึ้นอยู่กับหลักฐานที่มัดเขาไหม
ครับเขาประกาศ
เขาสั่งการจริงเขาประกาศแต่ยังไม่ได้กระทำ
อ๋อครับก็ก็ขอวิงวอนไว้ด้วยว่าอย่าอย่าไปทำนะครับ
ยังไม่เกิด ปล่อยแกนะฮะแกอายุเยอะแล้ว
นะ ว่าว่าเราก็เสียดายจะมีคุณหมอไปติดคุกก็ไม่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 ฟังก์ชันนะฮะ
<laughs> ดีฮะดี จริงๆแล้วในคุกต้องการหมอเยอะ
ครับ ครับ ก็มีไปหลายคนแล้วนี่ครับ
หาดีไงฮะก็
ครับ
พวกในคุกก็ชอบ
บางคนก็ฆ่า
ลูกศิษย์ผมก็มาอธิบายให้ฟังลูกศิษย์ผมส่วนมากเป็นผู้บัญชาการเรือนจำนะครับ
ครับ
ก็บอกได้พวกนี้ช่วยเหลือเยอะ
อ๋อตอนนี้ก็มีหมอหมอวิสุทธ์ หมอเสริม
ฮะ
นะหมออะไรไม่รู้เนี่ยฆ่าภรรยาตายเยอะแยะเลยอยู่ในคุกเต็มไปหมด
ครับครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นกรณีใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับอาจารย์ครับในเรื่องของการทำสิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยการปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้งในบ้านในเมืองเราเนี่ย เหมือนในคณะสงฆ์เนี่ยเขามีเรื่องการทำให้สงฆ์แตกแยก เป็นความผิดถึงขั้นตกนรกอเวจีนะฮะใช่ไหมฮะ
มันไม่เห็น
ตอน ตอนนี้เนี่ย คนที่ทำให้แผ่นดินแตกแยกให้ทะเลาะกันเนี่ยความผิดอย่างเงี้ยมันมันไม่มีบัญญัติไว้เหรอครับ ปุยุยงปลุกปั่นให้ประชาชนเกิดกระทบกระเทือน
มีครับ แต่ว่าพนักงานสอบสวนก็ต้องดูรายละเอียด
ครับ
ว่า แต่ละอย่างเนี่ยสามารถเป็นหลักฐานนำไปฟ้องได้หรือเปล่า
ครับ
แต่ขณะนี้อย่าไปพูดถึงเลยครับ มันมันการบังคับใช้กฎหมายมันใช้ไม่ได้
ครับ
ตอนนี้ในระยะหกเดือนที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ต้องยอมรับว่า เอ่อบ้านเมืองมันค่อยไม่ไม่ปกติสุข
ครับทุกครั้งที่ มีเหตุการณ์ก็จะมีคนพยายามพาเหรดมาที่ เอ็น บี ที บ่อยครั้งเหมือนกันเมื่อวานนี้ก็บอกว่ามีข่าวจะมา <laughs> นะครับก็ตกใจเหมือนกัน
อ๋อฮะ
นะครับอาจารย์ครับเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการพยายามตั้งตนเป็นรัฐาธิปัตย์และเดินไปตามที่ต่างๆมากมายก่ายกอง มันมันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองนี้ว่ากลุ่มคนที่แสวงหาแนวร่วมหรือทำให้เกิดความจลาจลวุ่นวายเนี่ยสามารถเดินไปไหนก็ได้มีข้อหากบฏติดตัวก็ยังไม่ไปมอบตัวสักที
ก็เป็นเป็นสิ่งที่ผมแปลกใจในชีวิตผม
ครับ
เกิดมาก็ไม่เคยเห็น
ครับ
ว่า เอ่อคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบในบ้านเมืองทำไมปล่อยปละละเลยขนาดนี้ ด้วย
ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
มันมีอะไรลึกลับซ่อนเร้นอยู่มากมายนึงหรือถึงไม่มีการบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งการใช้กฎหมายอย่างยุติธรรมเนี่ยผมเรียนให้ทราบว่าพ่อผมสอน
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็แปลกใจว่า เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นในบ้านเมืองนี้
ครับ
ทั้งชีวิตก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับ
ทั้งชีวิตนี้อาจารย์เพิ่งเห็น
ครับเพิ่งเห็น
แล้วผมก็น้อยอยู่น้อยอาจารย์ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันแต่อย่างนี้การเกิดเนี่ยมันก็แปลกนะอาจารย์ คนกลุ่มหนึ่งทำผิด แบบเดียวกัน ผิด เยอะเลย
ครับ
คนอีกกลุ่มหนึ่งทำเหมือนกันเป๊ะไม่ผิดเลย
ก็มีตลอดครับ
ครับ
เอ่อประมาณห้าปีที่ผ่านมามีลักษณะนี้เยอะมาก
ครับ อันนี้เพราะอะไรครับกฎหมายถึงให้ความยุติธรรมได้ไม่เท่ากัน
แล้ว เพราะระบบอุปถัมภ์
อ๋อยังมีคนที่ได้รับอภิสิทธิ์เหนือเหนือคนอื่น
โอ้เยอะแยะเลย เหนือแล้วก็มันมีคำสั่งรับมาอะไรอย่างนี้
ครับ มีคำสั่งลับอาจารย์เชื่อว่ามีคำสั่งลับเหรอครับ
มีครับไม่มีใครก็จะปฏิบัติที่แหกคอกได้
หมายความว่าคุณสุเทพมีคนบงการอยู่ข้างหลังอีกทีนึง
ผมเชื่ออย่างนั้น
ครับ อาจจะไม่จริงก็ได้
ครับ
อาจจะไม่จริงก็ได้เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อ
คือคือตัวเขาเองคนเดียวเนี่ย มันไม่น่ามีศักยภาพเท่านี้
ครับ และในกับครับ
ดูองค์ประกอบนะฮะอันนี้เราพูดถึงวิชาการ
ครับ ครับทางทางวิชาการนี้ไม่น่าเป็นไปได้
ครับในทางในทางรัฐศาสตร์ที่กลุ่มที่ก่อกวนหรือกลุ่มที่ ต่อต้านรัฐบาลถ้าไม่มีไม่มี
ครับ
power หรืออิทธิพลสูง
ครับ
มีทุนสูงทำไม่ได้
มีการชักใยอยู่เบื้องหลัง ของการกบฏครั้งนี้
ก็
โดยความหวังว่าจะยึดอำนาจได้
ก็ลักษณะเป็นไปอย่างนั้นถ้าดูจากสื่อมวลชน
ครับ อาจารย์ครับในขณะนี้ประชาชนก็ไม่ได้ ข้อมูลที่ประชาชนได้รับมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับสมัยเมื่อสักสามสิบปีที่แล้วอาจารย์คงจำได้สมัยก่อนก็แค่ยึดยึดยึดแป๊บเดียวก็จบแล้ว
อ่า เรายังตาบอดอยู่
ครับมาสมัยนี้ที่ประชาชนมี social network มีการสื่อสารสื่อสารกันหมดอย่างคล่องแคล่วว่องไวทีวีก็จะดิจิตอลแล้ว
ทุกอย่าง ครับ
อาจารย์ติดหรือยังไม่ทราบทีวีตอนนี้ชัดมากเลย
ครับ
นะครับอาจารย์ครับ ขณะนี้เกิดอย่างนี้แล้ว ฝ่ายที่ยังจ้องจะทำอยู่ ทำไมก็ถึงยังไม่ทราบว่าประชาชนก็มีข้อมูลแบบเดียวกัน
คือเขาอาจจะวิเคราะห์ ประชาชนในลักษณะ ต่ำไปนะครับ
ครับ
ว่า ไม่รู้ไม่เห็น
ครับ
ไม่สนใจ เหมือนเมื่อสมัยก่อน
ครับ
คือโดยทั่วไปเนี่ยพลังภาคประชาชนของไทยเนี่ย
ครับ
จะค่อนข้างสบายในการดำเนินชีวิต
ครับ
ก็จะอยู่ห่างการเมือง ไม่อยากมายุ่งเพราะว่าคิดว่าการเมืองไม่ใช่เรื่องตัวเอง
ครับ
นั่นลักษณะเดิมเป็นอย่างนั้น
ครับ
แต่ว่าสมัยใหม่เนี่ยไอ้ social network นี่มันช่วยเยอะ
ครับ
แต่พวกนี้ก็ยังเก็บไว้บอกต่อๆกันเท่านั้นยังไม่อยู่ในจุดที่สร้างพลัง
คือมองไม่เห็นทางภายนอก
มองเห็นแต่ว่ายังไม่สามารถรวมความคิดเป็นกลุ่มก้อนได้ก็มีการรวมเหมือนกัน
ครับ
น้อยมากขึ้นอยู่กับวิธีการของแต่ละกลุ่ม
เพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันยังไม่เกิด เช่นการยึดอำนาจก็ยังไม่เกิดจริงการทำมาตราเจ็ดก็ยังไม่เกิดจริงมันก็เลยยังไม่เกิดปฏิกิริยาไหมครับ
ใช่ มันยังกดดันคุกรุ่นอยู่ภายในพลังภาคประชาชนยังระเบิด ไม่เหมือนสิบสี่ตุลาไม่เหมือนยังไม่ระเบิด
ยังไม่ระเบิด
ครับ
ครับนี่การระเบิดอาจารย์คิดว่าอีกไกลไหมครับสมมุติเขาจะสั่งกันเร็วๆนี้เลย
ถ้า ลักษณะถ้าให้ผมวิเคราะห์ทางการเมืองจากประสบการณ์ผมเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดการ เรียกว่ากดดัน นะครับ แล้วก็ดันทุรังในการใช้กฎหมายอยู่
ครับ
จากหลายๆฝ่ายที่ที่ที่พูดมาล่วงหน้า
ครับ
แล้วมันเป็นจริงอย่างเงี้ย
อ๋อคือ
มันจะทำให้คนเชื่อ
ครับ
ว่าอ๋อไอ้นี่มันเจาะจงนี่เหมือนหมาป่ากับลูกแกะนี่
มี conspiracy theory เรียบร้อย
อ่าคล้ายๆว่าอ้าวทำไมคุณบอกล่วงหน้านั้นมันเป็นไปอย่างนี้อ่ะ
ครับ
รู้ได้ยังไง
จริงๆหมาป่านี้ต้องการกินลูกแกะอยู่แล้ว
อ่า
คือคำตอบคือฉันต้องกินลูกแกะ
ต้องเอาให้ได้
เพราะฉะนั้นลูกแกะนี้ยังไงก็ต้องตาย
อ่า
ตอนนี้หาเหตุผลอะไรก็ตามที่ทำให้ลูกแกะมันตายได้เช่นบรรพบุรุษก็เคยมา
ใช่
มากิน
กวนน้ำให้คุณ
มากวนน้ำให้คุณตัวตัวตัวเธอน่ะไม่ได้กวน
คือนิทานเรื่องนี้ดีมาก มันแสดงให้เห็นอำนาจการใช้อำนาจบาตรใหญ่ของคนที่มีอำนาจจริงๆกับคนที่ไม่มีทางต่อสู้หรือคล้ายๆอย่างนั้น
ครับ ครับ ครับ
แต่สมัยใหม่เนี่ย มันต้องเป็นห่วงเรื่องการต่อสู้
ครับมีนิทานอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์เรื่องกบเลือกนายก็น่าสนใจเหมือนกัน
ใช่ครับ
ตอนแรก เทวดาส่งขอนไม้มาให้เป็นเจ้านาย
ฮะ
ขอนนายขอนไม้ไม่ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆกบก็ไม่พอใจ
อ่า
อยากได้เจ้านายองค์ใหม่
ใช่
รัฐาธิปัตย์องค์ใหม่ขอนไม้ไม่เอาแล้วต้องการองค์ใหม่เทวดาก็เลยส่งนกกระสามากินกบหมดเกลี้ยงเลย
ใช่
อันนี้มันจะคล้ายๆกันไหมครับคือคนไทยจำนวนมากก็บอกเอาคนใหม่แล้วเบื่อคนเก่า
มันมัน
ปรากฏว่าได้ของใหม่ซึ่งเป็นนกกระสาแทน
ก็ก็อันนั้นเป็นอุทาหรณ์ที่เตือนไว้
ครับ
ว่า มันไม่มีใครที่จะหวังดีกับ ตัวประชาชน
ครับ
มากเท่ากับพวกประชาชนเลือกมา
อ๋อคือเอากบด้วยกันเองปลอดภัยกว่า
ใช่
แทนจะไปเอาขอนไม้หรือนกกระสา
คือประชาชนเขาเขาเข้าใจแล้วว่าอำนาจเป็นของเขา
ครับ
ถ้ามีรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
เพราะนั้นเขาก็ต้องการเลือกคนที่เขาต้องการ
ครับ
เพียงแต่ว่าประชาชนไทยเนี่ย เอ่อยังทำหน้าที่ไม่ครบ
ครับ
ไม่ได้ติดตามตรวจสอบท้วงติงอะไรเงี้ย
หรือจะเอากบกบก็ดูเป็นคนธรรมดาเหมือนกับเรา
มันก็ต้องใช้คือมันก็ต้องใช้คนที่เขาพอใจแหละครับ
ครับ
ส่วนใหญ่พอใจ
ส่วนใหญ่พอใจ
กติกามันบอกไว้
จะหาคนพิเศษคนที่เป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์คนอะไรต่างๆ
ผมว่าหายาก ในสังคมไทยซึ่งเป็นสังคมแข่งขันสังคมเอาเปรียบ
ครับ
สังคมของระบบอุปถัมภ์ไม่ไม่หาอย่างนี้ยากผมพยายามดูมาช่วยชีวิตก็ยังหาไม่ค่อยเจอ
ครับเราก็ต้องรอต่อไป
ก็เรามดเนี่ย มดตัวนึง
ครับ
นะครับเราก็ต้องดูเฉยๆว่าเราเป็นประชาชนคนหนึ่งเท่านั้น
ครับ
ประเทศมันไม่ใช่ของเราหรอก แต่เราต้องอยู่ประเทศนี้เพราะนั้นเราก็ทำหน้าที่และความรับผิดชอบของเราให้เต็มที่
ครับ ครับ และทุกคนจะไม่มีปัญหาเลยถ้าแต่ละคนทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่
ใช่ครับใช่ใช่
ประเทศไทยไปรอด
แน่นอนอยู่แล้วฮะ
ครับทีนี้ถ้าทุกคนพยายามอธิษฐานขออะไรซึ่งเป็นไปไม่ได้ประเทศก็จะไปไม่รอดอยู่ดีเพราะได้เหมือนกับกบเลือกนายเหมือนกับ
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้สิ่งที่มันจะเป็น
อะไรต่างๆครับ
ทำให้ประเทศไทยโชคดีผมก็มีอยู่คำเดียวอะปาฏิหาริย์
ครับ ครับ ปาฏิหาริย์นะครับต้องร้องเพลงปาฏิหาริย์เพราะว่าเพลงนี้ตอนจบเขาบอกว่าปาฏิหาริย์ไม่มีจริงนะครับ
ครับ ผมเคยได้ผมเคยเจอตัวเอง
ครับเดี๋ยว ครับ ครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อไปตามชมสกู๊ปเกาะติดสถานการณ์กันก่อนครับ